คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Starseed Asnia Trigger นะครับ วันนี้แอดอยากจะพามาดูการลุย sector ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ stage สุดท้ายเลย stage boss นัดล้างตาครับ นัดล้างตานะ นี่เลย แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูตอนนี้แอดรับไปหมดแล้วนะครับพวกรางรางวัลอะไรเนี่ยแอดรับไปเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้อ้าวอย่างนี้ยังอยู่อยู่ได้ไงเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรปล่อยมันก่อน ไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ่านี่เลยจะมาดูเรื่องของพัฒนาการโปรไซออนนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบ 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 นะครับ สามแล้วใช่ไหมครับ สองร้อยสิบ สองร้อยสิบ นี่ยังอยู่อีกสอง แอดอยากจะเอาตัวนี้ก่อนเลยยูริเซียเนี่ยเพราะเธอเป็นสาย support หนึ่งเดียวในทีมนะครับ ต้อง support เพื่อนทั้งหมดนะในทีมให้เธอเนี่ยขึ้นไปเป็น สองร้อยยี่สิบ ก่อนเลย ตอนนี้แอดรอมาสี่วันนะครับ ได้นี่เลยครับ Master Key ปลุกพลังได้ แปดหมื่นสี่พัน แต่ว่าเราจะต้องใช้ หกหมื่นสามพัน นะครับ ปลุกเลยนั่นแหละปลุกแล้วตื่นด้วยนะ ต้องตื่นด้วยนะ ตื่นมาแล้วนะครับ เป็น สองร้อยสิบเอ็ด นะครับ แล้วแอดก็จะต่อเธอเลย ต่อเลยปั๊บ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 ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ เรียบร้อยนะครับ สองร้อยยี่สิบ แล้วถ้าจะปลุกพลังต่อไปเนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับ เอาปลุกคนนี้ล่ะมาปลุกเฟรย่าเนี่ยไม่ได้แล้วมีแค่ สองหมื่นแต่ใช้ หกหมื่นสามพัน นะครับนี่ มี สองหมื่น แต่ว่าต้องใช้ หกหมื่นสามพัน ไม่ได้นะฮะยังปลุกเฟรย่าไม่ได้ไปดูซิว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่แอดเข้าไปเนี่ยเอ้ยแอดยังไม่ได้รับที่จริงแอดแอดคิดว่าแอดเข้าไปรับแล้วนะยังไม่ได้รับได้ไง มาดูซิว่าตรงนี้จะได้เท่าไหร่เนี่ย รับแล้วจะพอไหมเนี่ย จะพอไหมเนี่ยอีกอีกสี่หมื่นเนี่ยไม่กินไม่น่าจะพอเลยปกติต้องรอต้องตอนช่วงนี้ต้องใช้สี่วันแล้วเพราะว่าอ่ายิ่งระดับสูงขึ้นไปนะครับเลเวลยิ่งสูงขึ้นไปเนี่ยก็ต้องใช้ Master Key ปลุกพลังจำนวนมากขึ้นนี่ฮะ sector ยี่สิบสองใช่ไหมครับ stage หกสิบแอดจะมาลุยนัดล้างตาแต่เดี๋ยวไปดูนะก่อนว่า มันพอที่จะปลุกพลังอีกคนหนึ่งได้ไหม ปลุกพลังเฟรย่าให้เป็น สองร้อยยี่สิบ ด้วยได้ไหมอ่ะลองดูสิเฟรย่าจะไหวไหมไม่พอเห็นไหมครับ ไม่พอจริงอ่ะได้ สามหมื่นสามพัน ต้องใช้ หกหมื่นสามพัน ขาดอีก สามหมื่น ต้องรออีก สองถึงสาม วันนะครับ อย่างเร็วก็ สอง วันนะอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปล้างตากันก่อนเลยนี่นี่นัดล้างตาคราวที่แล้วเราแพ้มาใช่ไหมครับแอดจะพาไปดูนี่เลยนัดล้างตานี่เลเวลหกสิบนี่ไปเจอ big boss กันเลย sector ยี่สิบสอง นะครับ นี่คือ big boss ของ sector ยี่สิบสอง นะ ดูซิว่าจะแรงสักแค่ไหน ตอนนี้สองร้อยยี่สิบมีสี่แล้วนะครับ แล้วแอดก็จัดทีมให้เป็น สามสอง นะครับ สามสอง ก็จะได้ นี่ ได้ buff มาอีก นี่ครับ นี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ไปลองลุยกันเลย ดูที่การตั้งค่าเป็นยังไง การตั้งค่า มีบลอสซัมอยู่สองคน โอเค ตามนี้นะครับ ลุยกันเลย นี่ เอาละฮะ คราวที่แล้วที่แพ้ไม่ใช่ว่าแพ้เพราะว่าตัวละครเราหมอบหมดนะฮะ ไม่ไม่ใช่นะครับ ตัวละครเรายังไม่ล้มนะ แต่ว่าเวลามันหมดก่อนก็คือ damage ที่ทำอ่ะ มันทำ damage ได้น้อยไง มันก็เลยช้าต้องกินเวลาเยอะ
しててくださいね。
ใช้แค่เวลาสองนาทีเนี่ยกดว่าครบรอบสองนาทีแล้วยังเก็บบอสไม่ได้นะครับ เราก็เลยแพ้แพ้ตรงเวลานะ
ゲーム
อย่างนี้ไม่ใช่แพ้น็อกนะครับ อย่างนี้เรียกว่าแพ้คะแนน
ここからこうして自高こえ
เอาละ ตอนนี้ สองพัน กว่าหลอดนะครับ
今さら気づいて
สองพัน กว่าหลอด เมื่อกี้นี้ limit สูงสุดเท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อย หลอดหรือไงเนี่ย แวบๆนะครับแอดไม่ได้ดู ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะครับ
今日自高れろ。
เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย หลอด
マスターの
เอาแล้ว
高速
เอาแล้ว เอาแล้ว
永遠にこう現実に
เอาแล้ว ขอดู skill หน่อยเถอะนะ โชว์ skill หน่อย
見届けてくださいね。
เอาละครับ
ショーのクライマックスは
อันนี้เป็น skill ของ
今さら気づいても
ไอรี่นะครับ skill ของไอรี่
おとなしくしててこれが海のせ
นะฮะ อันนี้เป็น
我
ปฏิบัติการโชว์ skill ไอตัส
の許しなく深海からは逃れられぬ。
เอาละโชว์หน่อย โชว์หน่อย นัดล้างตานี่
の恐怖はここからじゃ。ちょっと。
เอาละครับ
ゲームは実践のごとく、
ยูริเซีย นี่เลย เธอเพิ่งได้ สองร้อยยี่สิบ
実践はゲームのごとく。
มาหมาดๆ เอาละครับ
ゲーム
นี่คือเจ้าหนูยูริเซียนะครับ
花の塵に消えて。
Android Pro Scion ที่
永遠にこう
อยู่ในสไตล์ของเด็กวัยรุ่นนะครับเด็กน้อย
見届けてくださいね。ショーのクライマックスは。今、海を相手に戦ってる
เอาแล้ว ไอรี่ จัดการเลย ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หลอดแล้วครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หลอดเวลาเหลืออยู่ เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยว
自
เฮ้ยหนึ่งนาทีพอดีหนึ่งพัน
お試し
หลอดกับหนึ่งนาทีนะครับ มีโอกาสนะ เพราะว่าเมื่อกี้มัน
我の許しなく
สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ ใช้
深海からは逃れられぬぞ。
ใช้เวลา ลด damage ของบอสไป
今日
อ่ะ ลด
ここから
ลดพลังนะครับ ลดพลัง
雪の花よ塵に消えて。
ลดเกมพลังของของบอสไปเนี่ย หนึ่งนาทีเนี่ย ครึ่ง ครึ่งแรกเนี่ยครับ ครึ่งแรกลดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย หลอด เพราะฉะนั้นที่เหลืออีก หนึ่งพัน หลอดกับครึ่งหลังเนี่ย น่าจะโอเคนะ
見届けてくださいね。
น่าจะโอเคนะครับแต่ต้องดูว่าพลังของตัวละครเรา
ショーのクライマックスは。
เอ้ย ยังไม่ยุบเลย โอเคใช้ได้
ゲームは実践のごとく、
ทีมเรายังไม่ลุบ ไม่ยุบเลยนะครับ
実践はゲームのごとく。
เอาละยูริเซีย support เพื่อนไว้ heal ไว้
楽しも
heal ไว้ นะครับ heal แล้วก็อย่าลืมใส่ barrier ด้วย
を殲滅する。
เอาละครับ ลาเชล ลาเชลลุยเลยเหลืออีกสามร้อยหลอด
現実に
สามร้อยหลอดกับเวลาสี่สิบวินะครับ
塵に消えて。
เหลืออีกสามร้อยหลอดกับเวลาสี่สิบวิ
氷。
เอาละครับ
これが海の生。
แพทริเซีย ไอรี่ เอาละครับ ไอรี่มากับบอลลูน
届けてくださいね。ショーのクライマックスは
จัดการเลยตั้งใจดูให้ดีล่ะ เอาเลยดูเลย
遅いんです。
ไอตัส
我の許しなくば
นี่ไม่สามารถออกจากทะเลลึกได้ใช่ไหม
深海からは逃れられぬぞ。
ไอตัสจัดเลย
海の色
เหลืออีกสองร้อยหลอดนะครับ
では
เหลือร้อยเก้าสิบเวลาเหลืออีกสามสิบวิ
塵に消えて。
เอาละครับ สลายเป็นหิมะเลย แพทริเซีย
氷。
นะฮะ
そして砕けなさい。
เอาละครับ เหลืออีกร้อยเท่าไหร่เมื่อกี้ร้อยเก้าสิบ
ゲームは実践のごとく、実践はゲームのごとく。
นะฮะ ต้องแข่งกับเวลานะครับ
ゲームマスターも
ทีมเราต้องแข่งกับเวลา
お墨付きだ
เหลืออีกร้อยเดียวแล้วครับ ไม่ถึงร้อยแล้วครับ เหลือยี่สิบวิ ไม่ถึงร้อยหลอดแล้ว ดูสิว่านัดล้างตาของเราสำเร็จครับ เห็นไหมล่ะ นัดล้างตาของเราสำเร็จจนได้ในที่สุดก็ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีกับสี่สิบวินาทีนะครับ
我に歯向かったことを後悔するがいい。許しを請うても手遅れじゃ。
โอเค นะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราลองดูซิว่าถ้าเราจะลุย stage ต่อไปเนี่ย เป็นยังไงบ้าง เราลองดูนะครับว่า sector ยี่สิบสามเนี่ยเป็นอย่างไร ขอชมเบื้องต้นหน่อย โอ้ย บอส sector ยี่สิบสามนี่ เฮ้ย ท่าทางน่ากลัวนะ โกไลแอด เฮ้ย ท่าทางน่ากลัว เอาละครับ เราปิดหน้าต่างรางวัลออกไป ตอนนี้ยานมาส่งทีมของเราที่ sector ยี่สิบสามแล้วนะครับ นี่ครับ จุดเริ่มต้นของ sector ยี่สิบสาม ทีมของเราจะลุยได้สักแค่ไหน เอาละฮะ
どうじゃ。
โอเคเลย ตอนนี้แอดขอปิด skill แล้วนะครับ ปิด skill แล้ว เพื่อจะดู
深海。
ว่า sector ยี่สิบสามเนี่ย
失礼します。
ฝ่ายตรงข้ามของทีมเราจะเป็นอย่างไรนะครับ
迅速。
นี่ โอ้ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก และเมื่อกี้ลืมดูว่า
的な気分だよ。
stage แรกของ sector ยี่สิบสามเนี่ย พลังเท่าไหร่ ขอดูด่านนี้อีกด่านหนึ่งนะครับ ด่านนี้อีกด่านหนึ่ง พลังหนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่น ของเราเท่าไหร่เอ่ย เฮ้ย ของเราเท่าไหร่อะ พลังฝ่ายตรงข้ามนะครับ
迅速。深海に飲み込まれるがよい。
แอนดรอย ของฝ่ายตรงข้ามนั้นหนึ่งล้านเก้าหมื่นนะครับ
これが海の生命力。
ส่วนโปรไซออนของเราเท่าไหร่เอ่ย
迅速。
เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย ไม่ไม่ดู ไม่มีให้ดูแล้วนะครับ ไม่มีให้ดูแล้ว
速体が重くなってきたじゃろう。
เอาละไม่ยากชนะแล้ว นะครับแป๊บเดียวเอง
ゲームに比べると実戦なんかは楽勝だよ。
ใช้เวลายี่สิบสามวินะครับยี่สิบสามวิ
みんなビビリ屋なんだもん。
โอเค เอาละครับ ด่านที่สาม ของเราแค่เก้าแสนนะครับ เก้าแสนหนึ่งนะฮะ เก้าแสนหนึ่งดันกับหนึ่งล้านเก้าหมื่น ก็ไอ้หนึ่งเออใช่หนึ่งล้านเก้าหมื่นแบก
氷。
แบกกันประมาณ
どう
ประมาณไม่ถึงแสนนะครับก็ตีว่าประมาณแสนหนึ่งตัวเลขกลมๆนะครับ
に飲み込まれ
แบกแสนหนึ่ง
これはさすがに負けちょ
อ่า แบกพลังกันอยู่หนึ่งแสนนะครับ
ど
ลงแล้วลงแล้ว
楽しもう
แต่รอบนี้รอบที่สามนี่ใช้ถึงสามทีมนะนี่
よ。究極のゲーム。高速。
ใช้สามทีมเลย
海の白さ。ええ。
เฮ้ย ทีมหนึ่งชนะแล้วนะครับ ทีมสองแอดจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสามทีมเนี่ย นะฮะ ทีมสองนะครับ
自動射撃。
ทีมสองก็เป็นชุดของเฟย่านะครับ
全艦隊砲撃開始。
เฟย่าแล้วก็ ใครเอ่ย อ้าวชนะแล้วเหรอ โอ้ยชนะแล้วทีมสองทีมสาม
勝ち上がった。
โอ้ยทีมสามนี่
最大火力。
บอกชื่อไม่ทันเลยชนะแล้ว ไวมากเลยนะครับสามทีมในที่สุดเราก็ชนะทั้งสามทีม
この力こそ
โอเค
人類が残した英知。
แอดออกนะครับพอแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่า sector ยี่สิบสามนี่ด่านแรกๆนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับลุยได้ยาวๆเดี๋ยวแอดจะลุยหลังมายาวๆแล้วก็ถึงบอสเมื่อไหร่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มันสำคัญสำคัญครั้งใหญ่ๆแอดก็จะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆได้ ได้ชมไว้ได้ลุยไปพร้อมๆกับแอดนะครับเพื่อเป็นไกด์นะครับเพื่อเป็นไกด์ อ่ะเป็น guideline กันนะครับ ก็คิดว่า เพื่อนๆกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับน่าจะสนุกกับแอสเนียซิกเกอร์แล้วก็ลุยกันยาวๆมาได้ไกลไม่น้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็แอดก็คิดว่าประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ